สวัสดีค่ะ คุณครูติ้งนะคะ จากเพจรสมือแม่มาแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมารับชมด้วยกันนะคะ เพจรสมือแม่ อร่อยแน่เหมือนแม่ทำให้กินนะคะ คุณครูติ้งมาแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วรับชมร่วมกันนะคะ วันนี้เราจะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ จากรสมือแม่ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ผลิตภัณฑ์รสมือแม่ของเราก็มี อันนี้ก็เรียกว่าผัดไทยรสมือแม่นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาร่วมไลฟ์สดด้วยกันวันนี้นะคะ เชิญเลยนะคะ เข้ามาร่วมด้วยกันนะคะ ร่วมไลฟ์ด้วยกันนะคะ วันนี้เรามีผัดไทยรสมือแม่นะคะ อันนี้ผัดทานแค่ห้านาทีก็แซ่บทั้งบ้านเลยนะคะ ผัดไทยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือรสมือแม่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชมไลฟ์ด้วยกันนะคะ อ่า อันนี้ก็คือก๋วยจั๊บนะคะ คุณ คุณนางก็เข้ามาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่เข้ามาร่วมชมไลฟ์ครั้งนี้ อันนี้ก็คือก๋วยจั๊บรสมือแม่นะคะ ต่อไปก็คืออีกผลิตภัณฑ์หนึ่งของเราก็คือกระเพาะปลารสมือแม่นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานี้ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ สามห่อร้อยนะคะ ท่านใดสนใจที่จะนำไปรับประทานก็สั่งซื้อมาได้เลยนะคะ กดที่ลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะคะ เข้ามาร่วมไลฟ์ด้วยกันค่ะ อ่า คุณกนิกาเข้ามาร่วมแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์สดของเรานะคะ อ่า ก่อนที่เราจะมาดูว่า เราจะทานอะไรกันดีวันนี้นะคะ เรามาคุยกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภามานะคะ โรง โรงเรียนทุกโรงเรียนใน ในประเทศไทยของเรานี่เปิดแล้วนะคะ การที่ ทุกท่านได้ส่งลูกไปโรงเรียนก็เห็นกันใช่ไหมคะ โอ้ มีแต่ความสนุกสนานนะคะ พ่อแม่ก็ไปส่งลูกด้วยความรัก อยากให้ลูกเรียนที่โรงเรียนกับคุณครูนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่า ในเทอมนี้ก็คือผู้ปกครองทุกคนตั้งอกตั้งใจที่จะเอาลูกๆมาโรงเรียนมากเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ครูติ้งก็ได้เห็นหลายๆบรรยากาศนะคะ ความอิ่มอกอิ่มใจของ ผู้ปกครองนะคะ ที่ส่งเด็กๆมาโรงเรียนเราก็ดีใจ คุณครูก็ดีใจ เด็กๆก็ดีใจนะคะ ส่วนเด็กเล็กๆนะคะ เด็กเล็กๆเวลาเข้ามาที่โรงเรียนก็จะมีการร้องไห้กระเจิงงอแงกันนะคะ แต่มันก็เป็นบรรยากาศแห่งการเข้าเรียนได้กลับสู่สภาพปกติคืนนะคะ อ่า ทุกท่านมีความคิดเห็นยังไง ขอเชิญเข้ามาร่วมไลฟ์กันด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาร่วมกันนะคะ ในการไลฟ์ในวันนี้นะคะ อ่าเชิญนะคะ เชิญเข้ามาด้วยกันนะคะอ่าคุณเจรินนะคะที่เข้ามาร่วมกันเชิญเข้ามาเลยค่ะ อ่านะคะ อ่าปณิตก็เข้ามานะคะ คุณพลคมก็เข้ามานะคะ เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาชมไลน์ด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราเตรียมอาหารอร่อยๆจากเพจรสมือแม่ของเรานะคะ เข้ามา วันนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวเรือให้ทุกท่านรับประทานด้วยกันนะคะ ทุกท่านเข้ามาร่วม ชมในไลฟ์ใน TikTok ครั้งนี้นะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ เป็นการที่ ทุกทีเคยแต่ไลฟ์ผ่านเพจนะคะ แล้วก็แชร์ลงไปใน Facebook นะคะ วันนี้เราจะมาไลฟ์ที่ TikTok นะคะ เนื่องจาก TikTok นี้เป็นที่ที่ ครูติ้งนี้มีเพื่อนเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเราชอบออกกำลังกายลงใน TikTok ขอบคุณทุกหัวใจนะคะ ที่กดมาให้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อ่านะคะ สวัสดีครับ โอ้สวัสดีค่ะ อ่าคุณป๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าดีใจนะคะที่มาร่วมชมไลฟ์ของครูติ้งด้วยกันนะคะครูติ้งก็เป็นครูสอนเด็กปฐมวัยนะคะ แต่ตอนเย็นเราก็ชอบไลฟ์สดนะคะ อาจจะผ่านทางเพจก็ได้ Facebook ก็ได้ ตอนนี้เราก็จะเริ่มมาทาง TikTok มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะว่า คุณครูติ้งนี้ เป็นยังไงคะ อ๋อ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ คนที่เข้ามานะคะ ว่าคุณครูติ้งนี้มีเม้นต์มาก็ได้นะคะ ว่าครูติ้งนี้ไลฟ์เป็นยังไงบ้าง เสียงดังฟังชัดไหมคะ ช่วยบอกมาด้วยนะคะ อ่า วันนี้นะคะ เราก็จะให้ทุกท่านได้ชมว่า วันนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวเรือรสมือแม่ให้ทุกท่านได้รับชม ตอนนี้เราจะเน้น เน้นเด็กๆนะคะ เน้นเด็กๆที่อยู่ตามหอพักนะคะ เด็กตามหอพักนี้ไม่มีเตาแก๊สใช่ไหมคะ ไม่มีเตาไฟฟ้าบางทีเขาก็ไม่ให้ใช้ใช่ไหมคะ นี่วันนี้อาหารสำหรับเด็กๆที่อยู่ในหอพักนะคะ หรือบางคนที่ไม่อยากใช้เตาไฟฟ้าในคอนโดอะไรนะคะ เสียบหม้อหุงข้าวเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปสักครึ่งหม้อก็พอนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ ในนั้นก็สามารถทำอาหารรับประทานแบบง่ายๆ โดยมี เขาเรียกว่าเป็น รสมือแม่ของเรา ซึ่งเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือทำได้ง่ายๆ สบายๆ มาจากทำงาน อ้าวนอน ดูซีรีส์สักตอนหนึ่ง อ้าวหิวข้าวแล้ว อ้าวเสียบไฟเลยค่ะ เอาน้ำใส่หม้อหุงข้าวเลยนะคะ อย่างคุณติ้งนี้ก็ โอ้โห บางทีก็อยู่แค่สองคนก็ขี้เกียจ เปิดแก๊สเปิดอะไรนะคะ เราก็จะใช้หม้อหุงข้าวเลยค่ะ ต้มน้ำให้มันเดือดซะก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาเครื่องปรุงที่มีอยู่ในตู้เย็นใส่ลงไปนะคะ อ่า สวัสดีนะคะ อ่า เนื่องจากครูติ้งอยู่สุรินทร์นะคะ ก็จึงกะแม่เอาบองปโอเนอมามือเนอมามือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ จากเพจรสมือแม่เนอะบองปโอนโมกรุ๊ปเนี่ยเนอะใครที่อยู่แถวสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะคะ คงรู้จะ รู้ว่าเป็นพื้นถิ่นพื้นถิ่นสุรินทร์นะคะ เป็นภาษาพื้นถิ่นของเรานะคะ เข้ามาร่วมด้วยกันเลยค่ะ เราจะได้ดูว่ามันแซ่บมันนัวแค่ไหนนะคะ จะพากทั้งภาษาไทยและภาษา พื้นถิ่นสุรินทร์นะคะ เราจะได้รู้ว่าโอ้มีภาษาหลายภาษานอกประเทศไทยเรานี้นะคะ วันนี้เราก็โชว์อ่าเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ อ่าโอ้ขอบคุณ อ่าขอบคุณ ทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมไลฟ์นะคะ แสดงความคิดเห็นสวัสดีส่งรูปหัวใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้นะคะของเรามันจะมีเป็นเส้นอบแห้งมาอย่างนี้นะคะหนึ่งถุงที่มีอยู่ในถุงของเรานะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีผงอ่ามันมีเขาเรียกว่าเป็นซองเครื่องปรุงนะคะ มันก็จะมีหลายซองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าผงเครื่องปรุงนะคะ ตัวนี้เราก็จะใส่ลงไปในน้ำเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูจิ้ง โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เข้ามาร่วมด้วยกันนะคะ น้อง น้องแอมนะคะ เข้ามาร่วมกันนะคะ เข้ามาไลฟ์สดร่วมกันกับคุณครูติ้งนะคะ เอ๊น้องแอมคนไหนเนาะรู้จักคุณครูติ้งแล้วแปลว่าเราเป็นเพื่อนกันใน TikTok ใช่ไหมคะ พอน้ำร้อนนะคะ คุณครูติ้งก็จะเอาผงที่ปรุงรสนี้นะคะ ขอบคุณค่ะคุณแอมนะคะ เอาผงปรุงรสใส่ในหม้อเลยนะคะ ใส่ในหม้อเลย มันก็จะปรุงรสให้เราเลย โดยที่เราไม่ต้องไปหยิบเครื่องปรุงขวดต่างๆเข้ามาเลยนะคะ น้องเอ็ม น้องเอ็มที่ไหนคะ อ่า น้องเอ็มก็บอกว่าสวัสดีค่ะครูติ้งเข้ามาชมด้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะใส่อันนี้ลงไปค่ะ อ่าเชิญน้อง อ๋อเอมี่ เอมี่เชิญเข้ามา ไลฟ์ด้วยกันนะคะ ส่งคำเชิญไปแล้วนะคะ อ่า ต่อไปเราก็จะใส่ น้ำเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวเรือลงไปนะคะ นี่ กลิ่นเริ่มออกแล้วนะคะ หอมฉุยเลย มันเป็นกลิ่นของที่เครื่องปรุงที่เราใส่มาเรียบร้อยแล้วในถุงนะคะ คนพัทยาค่ะ น้องเอมี่ โอ้ย น้องเอมี่คนพัทยา สวัสดีค่ะ คุณครูติ้งก็ไปพัทยาบ่อยนะคะ ลูกชายอยู่ทางโน้นนะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ แปลว่าเป็นเพื่อนกันใน TikTok นะคะ อ่า เรากำลังรอให้ น้ำมันเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวดูกลิ่นและควันของเรานะคะ ที่จะลอยขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาร่วมกันนะคะ อ่ามีสี่เมนูค่ะ มีสี่เมนูค่ะ มีผัดไทยนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ แล้วก็มี กระเพาะปลานะคะ แล้วก็ก๋วยจั๊บนะคะ เรามีอยู่สี่อย่างนะคะ รสมือแม่ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย และครูติ้งก็ชอบทานด้วยนะคะ ก็เลย ทำเป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะ บริการให้กับทุกคนที่ชอบความสะดวกรวดเร็วนะคะ เราทำทานที่ไหนก็ใช้เวลาแค่ห้านาทีนะคะ เราก็จะได้รับประทานแล้วนะคะ มาจากที่ทำงานเสียบ เสียบหม้อข้าวไฟฟ้าน้อยๆเลยนะคะ ครูติ้งก็จะทานได้เลยนะคะ หนึ่งถุงนี้ทานได้สองคนเลยนะคะ เนี่ยนะเนี่ยเวลาทานกับแฟนอยู่สองคนนี่โอ้โหถุงเดียวก็อิ่มเลยนะคะ เพราะว่าเราใส่หมูเพิ่มเข้าไปใส่ไข่เพิ่มเข้าไปอร่อยมากเลยค่ะ สนใจเมนูไหนก็สั่งได้เลยนะคะ หรือสั่งมาทางนี้เลยก็ได้ หรือจิ้มลิงก์มาเลยก็ได้นะคะ อันนี้คือเส้นที่เราอบแห้งแล้วนะคะ มันเป็นเขาเรียกว่า เป็น อาหารกึ่งสำเร็จรูปจะเก็บไว้ได้นานนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องการที่ว่าโอ้เก็บได้กี่เดือนอะไรนี้อ่าที่ผลิตมาเราก็มีอย.อะไรรับรองหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราจะใส่เนื้อหมูแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เนื่องจากไม่กินเนื้อวัวก็เลยใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ อันนี้ก็คือทำแบบง่ายๆ เราเอาของที่มีอยู่ใน ตู้เย็นเรามาทำได้เลยนะคะ อ่าสวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วเข้ามาเลยนะคะ คุณต้นเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาร่วมกันนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะน้ำกำลังเริ่มเดือดเลยนะคะ อ่า อ่า สวัสดีค่ะ ป้อจาน ป้อจานก็สวัสดีนะครับ อ่า คุณ คุณเอมี่นะคะ เอมี่บิลลี่นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมร่วมกันค่ะ อ่า นะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดเลยนะคะ เนื้อที่เราใส่ไปเริ่มสุกเลยนะคะ โอ้โห ง่ายนิดเดียวนะคะ นี่ นี่หม้อหุงข้าวนะคะเนี่ย ไม่ใช่เตาแก๊ส ไม่ใช่เตาไฟฟ้าเลยนะคะ สุกแล้วค่ะ เรียบร้อยกลิ่นขโมงโฉงเฉงเลยนะคะ เด็กๆอยู่ตามหอพักคอนโดสามารถรับประทานได้เลยนะคะ เพราะว่า โอ้ย น้ำ เขาเรียกว่าน้ำมัน น้ำ น้ำแจ่วนะคะ มันอร่อยมากเลยนะคะ หอมด้วย อร่อยด้วยนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ บางท่านก็ชอบเป็นแบบไข่สุก บางท่านก็ชอบแบบไข่ลวก บางท่านก็ชอบแบบไข่ต้มไปเลยนะคะ ก็เอาใส่เข้าไปใน ในตัวก๋วยเตี๋ยวเรือได้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะใส่เส้นไปก่อนนะคะ ใส่เส้นก่อนนะคะ ใส่เส้นลงไป แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ทานนะคะ เวลาเรามาสังสรรค์กันกับเพื่อนกับฝูงนะคะ เราก็สามารถ วางไว้ตรงกลางวงเลยนะคะ พอมันเดือดเราก็ตักทานกันเลยนะคะ ตักใส่แต่ละคนแต่ละถ้วยรับประทานเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือปรุงเสร็จสรรพมาเลยนะคะ ในสองถุงมีผงปรุงรสแล้วก็น้ำปรุงรสนะคะ อร่อยมากค่ะ เพราะว่า จากลูกค้าที่เขาซื้อไปแล้วเขาก็ บอกว่าโอ้อร่อยมากค่ะ รสชาติดีมากแซ่บนัวโดยไม่ต้องไปปรุงอะไรอีกนะคะ เราก็รู้สึกว่าเออที่เราตั้งใจทำเรื่องของอาหารการกินก็เพราะว่าเราชอบทำรับประทานนะคะอ่าทำรับประทานมาให้ดูแลลูกเต้าดูแลคนในครอบครัวโดยการทำอาหารนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราทำอร่อยไม่อร่อยนะคะ แต่ว่าการทำอาหารนี่มันติดอยู่ในมือของเราเลยนะคะ แล้วก็เวลาทำแล้วทุกคนรับประทานหมดเราก็เอ้ยดีใจใช่ไหมคะ นี่คือคนที่ทำอาหารให้ทุกคนในครอบครัวรับทานก็จะรู้สึกมีความภูมิใจนะคะ ที่ว่าเอ้ยทำแล้วมีคนรับประทานให้แล้วก็หมดเกลี้ยงอีกนะคะ เราก็จะชอบมากเลยนะคะ เนี่ยแค่ต้มแค่นี้นะคะ ได้แล้วนะคะนี่ เส้นก็นิ่มแป๊บเดียวนะคะ เราอาจจะใส่ผักเพิ่มนะคะ ผักที่มีอยู่ในตู้เย็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็เอามาใส่เพิ่มเพื่อที่ให้มันมีวิตามิน อ่าเกลือแร่ เพิ่มมาในผักที่เราใส่ลงไปนะคะ จะใส่กะหล่ำปลีก็ได้ ใส่ กวางตุ้งก็ได้ บางคนก็ใส่ อ่าขะแหนงก็ได้นะคะ ใส่ได้หมดนะคะ เพื่อให้เพิ่ม วิตามินและแร่ธาตุที่มีอยู่ใน ตัวของผักนะคะ เราก็ใส่เพิ่มลงไป ใครชอบผักแบบไหนก็ใส่นะคะ บางคนก็ชอบแครอทก็ใส่แครอทลงไป ก็ใส่ได้หมดนะคะ มันไม่มีผิดหรอกค่ะ เราชอบแบบไหนใส่นั้นลงไปนะคะ บางคนก็ชอบ หัวไชเท้า อ๋อ ฝีมือครูติ้งอร่อยมากค่ะ เคยชิมฝีมือครูติ้งตอนไปพัทยา เอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะอ่าน้องเอมี่เก่งมากเลยนะคะ ได้รับทานฝีมือครูติ้งนะคะ อันนี้แหละค่ะ ก็คือเป็นเหตุที่ดล ให้เราอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจว่าเราอยากจะผลิตแต่ของดีๆ มีประโยชน์ให้กับ อ่าลูกค้าของเรานะคะ แล้วของเราผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ทุกตัวมีอย.นะคะ มีอย.เรียบร้อยหมดเลย แล้วก็มีเวลาของการหมดอายุของผลิตภัณฑ์เรียบร้อยทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ อ่า เอาตอนนี้ผักก็สุกแล้วนะคะ ทีนี้ครูติ้งก็อยากเพิ่ม เพิ่มอะไรนะคะ เขาเรียกว่าเพิ่ม โปรตีนนะคะ เมื่อกี้ใส่เนื้อหมูแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เพิ่มโปรตีนจากไข่ไก่ เราก็จะชอบไข่แบบสุกๆ เราก็จะเอา ไข่ ไข่ไก่นะคะ ใส่ลงไปสักสองฟองให้มันสุกๆเลยนะคะ เพราะชอบทานไข่ลวกกินไม่ค่อยเป็นก็ชอบกินไข่สุกเลยนี่เราจะใส่ให้มันลงไปในหม้อเลยนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ทานแล้วนะคะ ฟังครูติ้งพูดไปด้วยเดี๋ยวมันก็สุกแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานด้วยกันนะคะ เอ้ยแม่เอาบองโอนโมโหพองกันเนี่ยเน้อก๋วยเตี๋ยวเรือมวยเน้อ คุณครูติ้งชอบพูดภาษาถิ่นสุรินทร์เพราะมีความสุขมากนะคะ เวลาได้พูดเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ลืมภาษาใน จังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ เป็นภาษาพื้นถิ่นสุรินทร์นะคะ เวลาพูดไปเจอกันที่กรุงเทพที่ไหนก็แล้วแต่ก็รู้สึกว่าดีใจว่าเราเป็นคนบ้านเดียวกัน เราก็จะคุยกันนะคะ เราก็เป็นภาษาที่คือถ้าลูกหลานพูดได้ก็เราจะดีใจมากเลยนะคะ เป็นการช่วยกันอนุรักษ์ ภาษาประจำจังหวัดของเรานะคะอ่าตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วค่ะ อ๋ออยากให้สุกเร็วกว่านี้ เดี๋ยวเอาฝามาก่อนค่ะ เดี๋ยวฝาปิดนะคะ จะได้ร้อนเร็วๆ เกือบใกล้จะสุกแล้วนะคะ อ่า คุณกมลพรเข้ามาด้วยกันค่ะ อยากทานก๋วยเตี๋ยวเรือที่บ้านก็ต้องก๋วยเตี๋ยวเรือรสมือแม่นะคะ แซ่บแซ่บนัวนัวนะคะ ควันฉุยเลยค่ะ น้องๆที่อยู่ในหอพักคอนโดเห็นแล้วคงจะหิวเลยนะคะ มาชมด้วยกันค่ะ เป็นไงคะ ดูแลวดีไหมคะ ไลฟ์สดนี้หน้าตาสดชื่นสวยงามไหมคะ ไม่ต้องบอกค่ะ เอฟเฟกต์ล้วนๆนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่า โอ้โห TikTok มันสนอง need เราได้มากเลยนะคะ แต่งหน้าแต่งตาให้เราเสร็จสรรพเลย บางทีก็ทำเป็นผมทรงนั้นทรงนู้นทรงนี้ให้เรานะคะ ก็ชอบมากเลยนะคะ ใน TikTok ครูติ้งจะเล่นทุกวันเลยนะคะ สนุกมากค่ะ สนุกแล้วก็มีความสุขที่ได้เข้าอยู่ใน TikTok นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยกันค่ะ เราเริ่มสุกแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกท่านถ้าสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ อ่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีทั้งผัดไทยนะคะ มีผัดไทย มีก๋วยเตี๋ยวเรือห่อละสามสิบห้าบาทนะคะ มี กระเพาะปลา แล้วก็มีก๋วยจั๊บนะคะ แต่ถ้าตอนนี้นะคะ ทุกท่านสั่งสามถุงนะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ก็ เชิญสั่งได้เลยนะคะ ว่าชอบตัวไหนอย่างไรนะคะ ถ้าใครอยากรับเป็นตัวแทนจำหน่ายก็มาได้โดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สี่ หก หนึ่ง ห้า สาม นะคะ ยินดีจะจัดส่งให้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมในไลฟ์สดครั้งนี้นะคะ ไลฟ์สดวันนี้เดี๋ยวเราจะทานให้ดูของแซ่บๆของเรานะคะ โอ้ยเดือด โอ้โห ควันฉุย ควันฉุยเลยนะคะ กลิ่นก็หอมหอม กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ถ้าภาษาสิรินบอกก็โอบก็โอบก็โอบ แปลว่าหอมจริงๆนะคะ ก็โอบก็โอบ แปลว่าหอมนะคะ อ่า เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะตักให้ดูไม่ใส่ถ้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะมองไม่ค่อยเห็น จะใส่จานให้ดูเลยนะคะ ว่า โอ้โห พอก๋วยเตี๋ยวเรือมันสุกแล้ว หน้าตามันเป็นยังไงนะคะ ทุกท่านที่สนใจก็เข้ามาดูไลฟ์สดครูติ้งทุกวันนะคะ ตอนเย็นอย่างนี้นะคะ เลิกเรียนมา อาบน้ำอาบท่ากินข้าวเสร็จแล้วมาดูไลฟ์สดกันนะคะ เราก็จะมีไลฟ์สดของเราเกี่ยวกับอาหารต่างๆ หรืออาจจะไปเที่ยวต่างที่ต่างๆก็ได้ในวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะคะ ส่วนถ้าวันธรรมดาเราก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร หรือใครอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเด็กอนุบาลก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณครูติ้งนี้สอนเด็กอนุบาลนะคะ ห้าถึงหก ขวบ เราก็เลย เอ่อ เรื่องของเด็กอนุบาล ห้าหก ขวบ เราอาจจะเป็น มีความชำนาญในการสอนและดูแลเด็กนะคะ ก็ เข้ามาคอมเมนต์ถามได้นะคะ อยากถามรู้เรื่องอะไรก็เข้ามาได้นะคะ เราก็เป็นเพื่อนกันใน TikTok ก็มาช่วยกัน ดูไลฟ์สดกันนะคะ คนไหนที่มาแล้วอย่าลืมบอกนะคะภาพคมชัดไหม ภาพคมชัดหรือเปล่าเสียงคมชัดหรือเปล่าตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะคะนี่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะใส่อะไรลงไปก็คือ เราจะใส่เครื่องปรุงลงไปก็คือตักแล้วนะคะตักแล้วตักแล้วตักแล้วนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือของเรา โอ้ยเสบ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 ถ้าภาษาสุรินทร์ก็บอกว่าจะไงจะไงจะไงแปลว่าอร่อยอร่อยอร่อยนะคะนี่โอ้โห ใส่จานแล้วนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ติ้งทานไม่เยอะหรอกค่ะแค่หม้อเดียวแค่นั้นนะคะหม้อเล็กๆ <laughs> เราต้องพยายามทานให้เสร็จก่อนสองทุ่มนะคะเพื่อที่ว่าเออระบบย่อยอาหารเราก็จะได้ทำงานดีๆนะคะนี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือของเรานะคะเนี่ยใส่จานเพื่อให้เห็นชัดๆนะคะพอใส่เสร็จแล้วเราก็จะปรุงด้วยอะไรเอ่ยก็คือ ปรุงด้วย น้ำตาลและพริกผงนะคะน้ำตาลและพริกผงเออเราก็จะโรยลงไปใน อ่าตอนแรกใส่กระเทียมเจียวก่อนนะคะใครชอบเยอะก็โรยลงไปทั้งถุงเลยนะคะแล้วก็โรยลงไปนะคะ นี่โรยไปอย่างนี้เสร็จแล้วก็ถ้าอยากทาน อ่ามีเครื่องปรุงนิดหนึ่งถ้าบางคนชอบปรุงรสเราก็จะมีเครื่องปรุงให้นะคะมีทั้งน้ำตาลมีทั้งพริกผงคุณครูติ้งกินใส่นิดเดียวไม่ใส่เยอะนะคะพริกผงก็เล็กน้อยนะคะทีนี้เราดูสิคะ สวยงามมากเลยค่ะ ให้ให้ดูหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเรือของเรานะคะสวยงามมากเลยค่ะ นี่ สวยมากเลยค่ะน่าทานด้วยนะคะรสชาติแซ่บอีหลีเด้อ ภาษา ภาษาได้หลายภาษาเลยนะคะแซ่บอีหลีเด้อเอาเดี๋ยวชิมให้ดูชิมดู อย่าน้ำลายไหลตามนะคะอันนี้ทานคนเดียวค่ะ ทานคนเดียวนะคะจานนี้โอ้ยแซ่บ โอ้ย โอ้ยอร่อยจริงๆค่ะอร่อยจริงๆ อย่าลืมนะคะทุกท่านเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมนะคะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้โดยตรงนะคะจิ้มลิงก์ข้างบนเลยนะคะของคุณครูติ้งเพจรสมือแม่นะคะ เราจะได้ของอร่อยๆทานด้วยกันค่ะ อือหืออร่อยอร่อย โอ้โหกินเนื้อกินเส้นกินผัก แล้วก็ทานไข่ยางมะตูมที่เราใส่ลงไปนะคะอร่อยจริงๆค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดของครูติ้งนะคะ เออน้ำลายไหลแล้วยังคะ <laughs> น้ำลายไหลยังคะ อร่อยมากเลยค่ะ ว้าแซ่บแซ่บจะไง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 เมนเทน อือหือ ภาษาไทยก็บอกอร่อยอร่อยภาษาสุรินทร์ก็จะไงจะไงถ้าภาษา สุรินทร์อีกอันหนึ่งก็แซ่บอีหลีเด้อโอ้มีหลายภาษานะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะนี่นี่นี่ไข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 ่ออนเซ็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะโอ้โหน่าทานมากเลยนะคะขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดของครูติ้งนะคะ ถ้าอยากได้ผลิตภัณฑ์นะคะผัดไทย กระเพาะปลา ก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็ก๋วยจั๊บรสมือแม่อร่อยแน่เหมือนแม่ทำให้กินอย่าลืมนะคะเข้ามาที่เพจรสมือแม่ครูติ้งได้ทุกวันสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ก็จิ้มลิงก์ได้เลยนะคะขอบพระคุณค่ะวันนี้ที่ทุกท่านเข้ามาให้กำลังใจในการไลฟ์สดครั้งนี้พรุ่งนี้เราจะพบกันใหม่นะคะขออนุญาตทานก่อนนะคะ อร่อยอร่อยเซฟเสียบจิงไงจิงไง โอ้โหกินแล้วมีแรงมีแรงมีแรง อร่อยมาก อืม